เราก็เหมามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวนั้นเลยนะนาทีนั้นใจร้อนมาจากกรุงเทพมอเตอร์ไซค์นั่งมาถึงวัดหลวงพ่อสายเออวัดนี้เราเคยมาแล้วนี่เราลอดโบสถ์แล้วเราก็กลับลอดโบสถ์แล้วเราก็กลับไม่รู้ว่าหลวงพ่อสายทำพิธี แต่พอเรามาทำแล้วเราก็โชคดี
มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากจรัญค่ะจรัญสี่สี่ค่ะ
อ๋อร้านข้าวมันไก่ที่เป็นเพื่อนพี่ถูกหวยห้าห้า
ห้างวดแล้ว
ห้างวดเลย
จ้ะ
แล้วเราก็ไปสืบดูเอ๊ะเธอถูกได้ไงเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> เขาบอกพี่ไหม
เขาบอก
นะ
ก็เลยมาแต่แท้ที่จริงอะมาวัดนี้บ่อยแล้วแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อทำพิธีลอดโบสถ์เสร็จแล้วก็ไปลอดโบสถ์เสร็จแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แล้วนี้มาก็เลยเอาดวงของเพื่อนอยู่ต่างประเทศมั่งส่งมาทำมั่งอะไรมั่งมาฝากให้ทำเงี้ย
เป็นผู้นำบุญไปเลย
จ้ะ
นะครับ ภาษาสมัยใหม่เรียกเอเย่น
โอ้ไม่ใช่อย่าเรียกอย่างนั้น
<laughs> นำบุญทำให้เขามีความสำเร็จนะครับเห่มือนเหมือนพี่น้อยนั่นน่ะ
ใช นี่ก็ว่าเขาก็สั่งก็บอกเขาว่าหลวงพ่อน่ะหล่อพระ
อ่า
ก็คิดว่าถ้าเผื่อองค์หนึ่งสักประมาณไม่แพงนะก็จะสั่งจองให้เขาเหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อคืนนี้คุยกันอยู่
เดี๋ยวเวลามาที่
บอกเขาก็ทำหมดแหละ
ด้านหน้าหลวงปู่แล้ว
ใช่
เพื่อน
นะครับ
เพราะว่าเขาถูกหวยตลอด
บางท่าน
ไม่คนที่คนนี้เขาอยู่เมือง
อาจจะ ถอด
อ๋อ
นอก
รองเท้าไม่ไหว
เมืองนอกฮะ
แต่ดวงเขาก็ดีขึ้น
ก็ยืนได้นะ
อยู่ที่ประเทศไหนครับพี่
ทำทำ อยู่ฮ่องกงตอนนี้นี่ทำให้เขาสามครั้งแล้วก็คอยหลวงพ่อจะทำหุ่นให้เขาแค่เนี้ย
บางคนเข่าข้อเข่าข้อเข่าไม่ค่อยดี ก็ยืนมาได้นั่งใกล้ๆ
ค่ะ
นี่ได้ยินพี่พูดนี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะ
ผ้าไป สงสาร
ก็ทีแรกไม่ทราบจริงๆว่าท่านทำพิธีอย่างเงี้ยถ้าทราบก็คงมานานแล้ว
สาเหตุที่ เข่าข้อไม่ค่อยดีนี่เพราะว่าไม่ได้กินเลดมอส
ก็พอรู้จากคนขายข้าวมันไก่เราก็เหมามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ ไม่นั่งอะแท็กซี่
แล้ว แล้วแล้วของพี่เนี่ย
ถ้าใครอยากข้อเข่าดีๆก็ไปกินเลดมอสไปถาม
ที่พี่มาทำเองเนี่ย มีประสบการณ์ยังไงบ้าง
ร้านขายของพี่ปุ๊เนี่ย
ก็คือเราทำเสริมสวยเนาะ
เขากินกันทั้งบ้านเลย
ก็ทำแบบครึ่งพักแล้วล่ะเพราะเราอายุมากแล้วเนาะหกสิบแล้วปีนี้
โอ้
แล้วทีนี้เราก็ทำเราก็บอกว่า เออแล้วขอสุขภาพขอความสำเร็จ
จริงๆนะ ดูอาจารย์วุฒิเนี่ย
ก็โชคลาภจะยังไงต้องขอใช่ปะล่ะ
กินเลดมอสทุกวันเนี่ยไม่มีปัญหา
<laughs> ก็โอเคก็สำเร็จว่าเราเราทำแบบเล็กๆอะค่ะทำแบบกึ่งพักอะค่ะ
อ๋อ เดือนละล้าน
โอ้ไม่มี <laughs> แต่ว่าหลวงพ่อทำให้อาจจะได้นะ
<laughs>
<laughs> ไม่แน่นะ
อ้าวนะ หลวงพ่อบอกว่าพี่ได้มารอดโบสถ์เลยใช่ไหมครับ
รอดทุกครั้งเก้าเก้ารอบทุกครั้งที่ทำพิธี มาไม่เคยหยุดเลย
โอ้แจ๋วเลย
ตั้งแต่รู้ว่าท่านทำพิธีนี้นะก็จะมาตลอด
ครับ ตอนนี้ดวงดีแล้ว
ดีแล้วเริ่มดีแล้ว
พรุ่งนี้ถูกหวย
<laughs> แน่นอน
มีมีแบ่งเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
<laughs> ไม่มีค่ะเราช่วยได้ใจจริง
<laughs> เราด้วยใจจริง
ใช่เพราะหลวงพ่อเก่งยอมรับ
นะ ใช่
ค่ะ
เคยเข้าไปกราบแล้วว่าคุยกับท่านส่วนตัวไหม
อ๋อก็เคยเข้าไปกราบที่กุฏิท่านนะคะ
อ่า
แล้วทำหุ่นแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
หลวงพ่อบอกอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากตอนเด็กๆโดนแบบว่านิดหน่อย
อื อืม หลวงพ่อท่าน เล่าให้ฟังเรื่อยเรื่องลึกลับอะไรเงี้ย
เอ่อพี่น้องทั้งหลายมาทำบุญที่วัดสุขารามหรือวัดไผ่เตี้ยของหลวงพ่อสายนะคะ หลวงพ่อสายเก่ง ถ้าคุณไม่สบายใจหรือว่ามีเรื่องคับแค้นใจหมดมีเป็นหนี้เป็นสินหรือใครยืมกู้ยืมเงินไปก็มาหาหลวงพ่อสายได้นะคะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเชิญชวน เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ญาติมิตรสหายทั้งหลาย ให้มาร่วมทำบุญณที่วัด วัดอะไรนะวัด
สุขาราม
วัดสุขาราม
วัดเจริญสุขาราม
วัดเจริญสุขาราม ที่นี่ค่ะ เพราะว่ามาแล้วจะได้บุญกลับไปทุกคน มีโชคมีลาภกลับไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะ แล้วก็จะได้มาร่วมสร้างหอฉันที่นี่ด้วยค่ะ